ขอกราบสวัสดี ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่าน ขอกราบสวัสดีแฟนๆรถแทรกเตอร์ฟอร์ดรถแทรกเตอร์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้ก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีโอกาสโทรมาติดต่อสอบถามมากมายหลายๆเรื่องนะครับ เรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้างนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับแสดงว่าทุกท่านใส่ใจนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญของผมถึงมีโอกาสโทรมามากมาย ในช่วงนี้นะครับก็มีโอกาสโทรมามือใหม่นะครับมากมาย <coughs> ในเรื่องของการใช้น้ำมันนะครับ เรื่องการใช้น้ำมันแล้วก็การเติมน้ำมันในรถแทรกเตอร์ฟอร์ดนะครับ ที่ผมจะแนะนำไปนี้มอบให้มือใหม่นะครับ และในส่วนของที่ท่านจะใช้หรือไม่ใช้ ก็อยู่ที่ความชอบของท่านแล้วกันนะครับ ว่าที่ผมแนะนำไปมันจะดีหรือไม่ดี ถ้าดีท่านก็ใช้ไปไม่ดีท่านก็ไม่ต้องใช้นี่ครับ มอบให้มือใหม่นะครับ อันดับแรกนะครับผมในรถของ สเปคจากโรงงานเนี่ย รถแทรกเตอร์นี่จะมีน้ำมันเกียร์ทั้งหมดนะครับบวกน้ำมันเกียร์บวกเฟืองท้ายนะครับ54 ลิตรนะครับผม นี่คือท่อนเกียร์นะครับ นี่คือเฟืองท้าย เฟืองท้ายและเกียร์นี่จะมีน้ำมันรวมกัน54 ลิตรนะครับเป็นน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันเกียร์นี่54 ลิตรนะครับ การผสมน้ำมันครับอาจจะมีโอกาสให้ดูนะครับผม ที่ผมมีโอกาสทำรถขายไปปีละ 60-70 คันครับก็มีโอกาสผสมน้ำมันแบบนี้นะครับผม รถ 68 นะครับรถ 68 ที่หนึ่งที่มีโอกาสใช้มานานนะครับอายุ 40-50 ปีนี่ แนะนำให้ใช้นะครับเบอร์ 93 ถังนะครับ 68 ที่หนึ่ง ที่มีอายุการใช้งานในไทยนานๆนะครับ ที่เป็นรถใช้ในไทยนะครับนานๆ ก่อนนี้นะไม่ใช้นี่ก็เบอร์ 93 ถัง เพราะว่า 68 นี่ ระบบเกียร์กับท่อนท้ายมันจะไม่ทะลุหากันนอกจากช่างเขาจะเจาะ นะครับแต่ว่าใส่รวมกันไปเลยนะครับหมายถึงว่าทั้งท่อนนี้ท่อนนี้ก็54 ลิตรเหมือนกันใช้ไปเลยครับเบอร์ 90 นะครับ3ถังทั้ง 3 ถังนะครับ ในส่วนของรถ 5,077 5,077 นะครับที่ใช้งานในไทยนานๆนะครับ <coughs> แนะนำให้ใช้ เบอร์ 90 นะครับ2ถังนะครับ เนี่ย 5,077 T3 T5 เสื้อลายก็แล้วแต่ที่เป็นรถ 77 นะครับรถ 5,000 นี่ ที่ใช้ในไทยนานๆให้ใช้เบอร์ 90 2ถัง 1ถัง 2ถัง บวกด้วยเบอร์ 7884 1ถัง 5,077 นะครับที่ใช้ในไทยนานๆนะครับ3ถัง54 ลิตรเบอร์ 90 2ถัง 7884 1ถัง ทีนี้ถ้าเป็น 6,600 7,600 6,610 7,610 ที่ใช้ในไทยนะครับนานๆนะครับ ให้ใช้เบอร์ 90 1ถัง นะครับเบอร์ 90 1ถัง นี่นะครับเบอร์ 90 1ถัง ให้ใช้เบอร์ 90 1ถัง เบอร์ 7884 2ถังนะครับ 6,600 7,600 6,110 7,110 ที่ใช้ในไทยนานๆให้ใช้เบอร์ 90 นะครับ1ถัง 7884 2ถัง <coughs> ทีนี้นะครับทีนี้ถ้าเป็น รุ่น 640 TS90 AT นะครับนิวฮอลแลนด์ตระกูลนิวฮอลแลนด์ตัวใหม่ CNH พวกตัวใหม่นี่ นะครับพวกนี้ใช้เบอร์ 7884 3ถังนะครับตัวนี้ครับผมนี่เนี่ย ใช้ 7884 3ถัง สำหรับรถป้ายแดงนะครับป้ายแดงทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับตั้งแต่อายุ1ปีถึง20ปีนี่ให้ใช้เบอร์ 7884 3ถังนะครับ ถ้าเป็นตระกูลฟอร์ดนะครับ ตระกูลฟอร์ดนิวฮอลแลนด์นี่แหละแล้วทีนี้ ในเรื่องของ ถ้าเป็นรถนำเข้านะครับนำเข้าจากท่าเรือ ห้างร้านนั้นห้างร้านนี้ที่นำเข้ามานะครับแนะนำให้ใช้เบอร์ 7884 3ถังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 6,600 6,010 นะครับ 640 T90 แล้วแต่นะครับที่เป็นรถเซียงกงนำเข้าจากท่าเรือมา ห้างร้านเข้ามา ทำเช็คใหม่แล้วก็ประกอบให้เราใหม่แนะนำให้ใช้นะครับ 7884 ทั้ง3ถังนะครับในเรื่องของรถนำเข้ารถป้ายแดง นะครับรถนำเข้าหรือรถป้ายแดง ในส่วนของรถที่ใช้งานในไทยที่มีอายุ หลายๆปี นะครับที่ผมมีโอกาส แนะนำก็ทำตามนี้ก็แล้วกันนะครับทำตามนี้ก็แล้วกัน นะครับเพราะว่าระบบในห้องเกียร์นะครับในห้องเฟืองท้าย ที่เราใช้งานมานานๆปั๊มแดงปั๊มขาวก็จะสึกนะครับปั๊มแดงก็จะสึก นะครับระบบ พวกซินพวกอะไรก็จะสึกทีนี้ถ้าเราใส่น้ำมันเบอร์ 68 หรือว่า 7884 เข้าไปหมดมันใสเกินไป นะครับ เครื่องร้อนๆหางไม่ค่อยขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้น้ำมันผสมกันตามที่ผมแจ้งเมื่อสักครู่นะครับ มอบสำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่จริงๆที่ซื้อรถมาแล้วยังไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนน้ำมันอย่างไรแบบไหน ยี่ห้อแล้วแต่จะซื้อนะครับ เทรนเพนซอยบางจากตามใจชอบ แต่สำหรับเบอร์ก็แนะนำตามที่ผมแนะไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ให้ท่านใช้ นะครับรถท่านจะได้ทนแล้วก็ใช้งานได้สบายๆนะครับ ก็แจ้งถึงมือใหม่นะครับมีโอกาสได้รักษารถแล้วก็ทำตามที่ผม แจ้งเมื่อสักครู่นะครับ มีเรื่องอะไรติดต่อสอบถามนะครับ 0862415156 นะครับ 0862415156 ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็มีโอกาสที่จะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับมีเรื่องราวนี้ก็ฝากต่อกันไป นะครับสนใจรถแท็กเตอร์ก็โทรมานะครับ 0862415156 ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ สวัสดีครับผม